เมนูตำพี่น้อง บักนาว บักเขือเขือราชินี สตอ บักเขือส้มบักเขือเขือหน่อย ผักหอมเปรย์ ผักหอมบัวกับผักหอมชี ผักชีพี่น้อง แล้วก็ผักสะระแหน่ กับตองโอ อย่างละหน่อยพี่น้องจ้าผัก มีซับนี่ เล็บมือนาง ต้มพี่น้องลวก มาตำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ
พอแล้ว
พอแล้วว่าสันนะ ใส่ยังใส่น้ำตาลกันแตกเนาะกันโพรงใช่ไหม กันมันกระเด็นเนาะ
ใช่ผงชูรส
ก็บะนี่
อืม สองช้อนนู่นแหละเธอเดี๋ยวต้องปรุงอีกช้อนนึง
โอ้ ละ
อืม กระเทียมใส่น้อยไปก่อน
เอาละใส่มันคิ้ว ปึ๊บ กระเทียมราชีลงไป ต่อ ต่อ ผักข่อยพี่น้อง ผักข่อยนี่แบบ ไม่ต้องเห็นกันหรอก ตามก่อน สิบังเถอะ บังสิบังเป็นไง
โอ้ยแสบอยู่แล้ว
อืม แซ่บเลยไหม
หึ
แซ่บจริงๆเลยเนี่ย
อร่อยสิ
อ่ะ ต่อไป เดี๋ยวบนังยั่วๆอวบๆพี่น้อง อืม ระวังตาเนาะ มันสนุกตา ซิมบ่ สากอีก น่าที่รักไม่ไก่ นี่ลงมือเองพี่น้อง เบิ่งรสชาติสิเป็นจังได มาเลยจ้าแซ่บๆจ้า
มันก็ มันก็แซ่บคือเก่า
แม่นบ่เอา
แม่นจ้า
โอเคจ้ะ